เอาละครับสำหรับใครที่จะ service รถนะครับ แล้วก็ งบประมาณน้อยครับ ไม่มีตังค์ซื้อบล็อกไฟฟ้าแพงๆนะครับ ก็เริ่มต้นที่ถังลมราคาหลักพันก่อนนะครับอันนี้จะเป็น 25 ลิตรนะครับ ตอนนี้ก็มีเยอะนะครับ50 ลิตรก็ ราคาก็ไม่แพงครับ แล้วก็บล็อกลมก็พันกว่าบาทนิโก้นะผมก็ใช้อยู่นะครับ วันนี้จะมาถอดนะน็อตชุด ชามหน้าชุดคลัตช์ของ zoomer x รถออโต้รถทั่วไปรถบ้านๆทั่วไปเลย ผมก็จะปั๊มลมให้เต็มนะครับ ผมก็จะปั๊มลมให้เต็มกับผมก็จะมีเทคนิคนะครับ ผมจะบอกให้เลย ใครกลัวที่ว่าถังลมเล็กอ่ะจะยิงไม่ออกพวกนี้เทคนิคของมันคืออยู่ตรงนี้นะครับ มาดูเลย ผมจะทำสายลมหนึ่งชุดพิเศษขึ้นมาเห็นไหมสายลมพิเศษของผมตัวนี้จะสั้นมากนะประมาณเมตรถึง2 เมตรเห็นไหม ส่วนใครที่ว่ามีสายลมสีส้มอะไรที่มันเล็กๆอ่ะรูมันเล็กยาวๆอ่ะยังไงแรงก็ไม่ถึงครับ เพราะฉะนั้นผมไปหาสายลมใหญ่มาเห็นไหม สายลมใหญ่มาเลยแล้วก็ ทำหัว copper ใช่อันนี้ประมาณ2 เมตรอะที่ผมตัดมาครับ ผมเอาสั้นอะ ในถังลมอุปกรณ์ถังลมบล็อกลมของเราอะ สายยิ่งใหญ่ยิ่งสั้นบล็อกลมจะแรงครับบอกเลยอันนี้คือเคล็ดลับนะครับ ยังไม่มีใครบอกนะครับเนี่ยนี่ผมมาบอกเลย เคล็ดลับคือ เนี่ยเห็นไหมผมก็จะประกอบเข้าไปแล้วเคล็ดลับของมันคือ ใหญ่แล้วก็สั้นนะครับ มันจะแรง เคล็ดลับของมันครับใหญ่สั้นจะแรง รูลมมาเอาหายใหญ่ๆไว้ก่อนแล้วก็ไม่ต้องเอายาวครับ สั้นเมตร2 เมตร3 เมตรก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าสะดวกดีถังลมเล็กเนี้ยมันลากไปไหนง่าย ผมก็จะมานะครับ ถอดแชมครับเปลี่ยน service สายพานนะครับ เพราะว่า สายพานรถมันขาดนะครับ ก็จะเอาบล็อกลมนะครับ บล็อกลมก็จะมีฝั่งซ้ายฝั่งออก ถ้าเราจะเอาออกให้กดฝั่งนี้ ถ้าเราจะเอาเข้าให้กด ฝั่งนี้ เห็นไหมอันนี้ผมจะเอาออกนะครับ ออกให้กดฝั่งนี้เข้า อันนี้ผมมันมีเบอร์5นะครับ ผมเอาเบอร์4พอนะครับ ผมจะใช้แค่เบอร์4นะครับ ไม่รู้ว่ามันจะออกไหมก็ต้องชมกันนะใช้แค่เบอร์4นะ ก็ต่อกับ copper ลมได้เลยนะครับ ข้างหน้านี่ของ zoomer X นี่จะเป็นเบอร์น็อตลูกบล็อกเบอร์22นะครับ เดี๋ยวขอใส่ก่อนนะขอใส่ลูกบล็อกก่อน ตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดถังลมนะ เพราะว่า น่าจะ copper น่าจะรั่ว เดี๋ยวถ้ามันรั่วเดี๋ยวเสียดายลมครับ เดี๋ยวเปิดเลยทีเดียวยิงเลยนะครับ เบอร์22นะครับ ปรับลมไปที่เลข4นะครับให้บล็อกลมขนาดนี้มันแรงอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงครับจะออกหรือเปล่านะครับ เพราะว่าไปขันจากที่ไหนไม่รู้มาเหมือนกันครับ ก็ว่า รถคันนี้ก็น่าจะแน่นอยู่พอสมควรครับ ก็ อันนั้นผมจะเริ่มยิงแล้วนะครับ ว่าจะออกหรือเปล่า ผมเปิดบล็อกลมแล้วนะครับ ออกง่ายเลยนะครับเห็นไหม ใครคิดว่าถังลมเล็กนะครับไม่ออกนะครับออกง่ายครับนี่ผมปรับเลข4ครับแรงมากเลย นะเดี๋ยวผมขอปรับเบอร์เบาๆก่อนดีกว่าเพราะว่ามันแรงนะครับ กระชากแรงเกินไปเดี๋ยวเกลียวเสียครับมาตรฐานเขาไม่ให้ใช้บล็อกลมยิงครับให้ใช้เครื่องมือพิเศษจับนะครับ เดี๋ยวมาดูชุดคลัตช์หลังกันนะครับว่าออกไหม เบอร์19ครับข้างหลังอะ ผมขอปรับเป็นเลข2เลยก่อนไหมเอาเลข2ก่อนเนี่ยเลข2ก่อน ปรับเลข2ครับแรงเกินไปนะครับ อ่ะก็เลข2ก่อน เริ่มนะครับจะออกเปล่า ต้องหาอะไรจับหน่อยนะครับมันแต้ม ออกนะครับอันนี้ขนาดเลข2นะครับออกนะครับ สรุปแล้วถังลมเล็ก สวิตรถมอเตอร์ไซค์ออกนะครับเนี่ยถ้าใครไม่มีตังค์แบบ งบน้อย ก็ซื้อได้นะถ้าหากว่าไม่มีงบเลยก็ไม่จำเป็นต้องซื้อก็ไปผลิตเครื่องมือเองแต่ถ้ามีงบ พอมีงบพอประมาณหลักพันเนี่ย พอจะซื้อปั๊มลมได้เพราะว่าอย่างน้อยคุณซื้อปั๊มลมมามันก็ใช้เป่าใช้อะไรได้เติมลมได้ปะยางได้ครบวงจรนะถ้าใครมีปั๊มลมเล็กขนาดเนี้ยก็ ซื้อติดบ้านไว้อะเห็นไหมออกเห็นไหมง่ายๆเลยนี่แค่เบอร์2นะเมื่อกี้ผมกดแรงไปเบอร์4ครับก็กลัวเกลียวจะรูดเหมือนกัน แล้วก็ใครที่ซื้อไปก็แนะนำให้ปรับไล่ทีละเบอร์ก่อนนะ ไล่ทีละเบอร์1 2 3 4 5ครับเบอร์5มันแรงจัดเลยนะครับบล็อกเนี้ยบอกเลยมันแรง ก็ เลือกใช้กันนะครับเนี่ยอันนี้ถังลมแค่25นะ ผมเคยทำคลิปแล้วเอาไปขันล้อรถไถอีแต๊กอ่ะ ผมอัดปอนไป120แบบมันออกนะครับถังลมสายลมสั้นแค่นี้มันยังไงก็ออกแล้วก็ รูเนี่ย สายลมเนี่ยใหญ่ประมาณ8มิลนะครับเนี่ยผม8มิลเลยเนี่ยเลือกที่8มิลไว้ก่อนหรือว่า 8.5 มิลสั้นแค่2เมตรอย่างเงี้ยยังไงก็ออกนะครับสำหรับสาย service นะครับเดี๋ยวอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ย ส่วนใครแบบไม่อยากจะซื้อบล็อกไฟฟ้าเพราะว่า บล็อกไฟฟ้ามันก็สะดวกสบายพกพาได้แต่ใครไม่อยากจะซื้อบล็อกไฟฟ้าแบบนานๆทำรถทีเงี้ยก็ไม่อยากจะให้แบตมันเสื่อมแล้วก็ ถังลมอย่างเงี้ยคุ้มกว่านะครับ อ่ะก็ ยังไงฮะชอบคลิปนี้ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ดีกว่าไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ